สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กคนเดิมเลยนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะ อยู่กันที่เดิมเลยนะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปนี้หรือคุณผู้ชมหรือ เอฟ ซี นะคะที่อยู่ในช่องนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพราะหนูเล็กมีคลิป เอามาอัปเดตนะคะ ตัวรถนะที่อยู่ในสต็อก หรือจะเป็นรถเข้าใหม่เนี่ยมีให้ชมกันทุกๆวันนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดหากมี อ่าหากใครนะคะมีแผนอยากจะออกรถมือสองไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาดูช่องหนูเล็กได้เลย มีรถให้เลือกเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้ตัวรถที่จะแนะนำให้ชมกันนะคะ เป็นแบรนด์นิสสันนะ NISSAN Note ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล นะปี สองพันสิบแปด ราคาตั้งขายคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน เท่านั้น คันนี้หากลูกค้าจัดยอดเต็มนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะ หรือจะลากยาวไป แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนที่ประมาณ หกพัน กว่านะ สบายๆ บอกเลยผ่อนบางทีน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันอีกนะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ไปใช้นะ แล้วบอกเลยว่าสภาพคันนี้กริบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถก่อนนะสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ได้เป็นในส่วนของดวงไฟนะคะ เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้ไปเลยนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในกรอบเดียวกันอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยเดิมมาจากโรงงานนะคะ ไฟเดิมแท้มาจากโรงงานเลย ด้านล่างนะคะมีไฟแบบ แอล อี ดี แบบนี้มาให้ด้วยนะ แล้วก็ช่องลมด้านล่างเขามีการตกแต่งนะคะ ด้วยตัวโครเมียม คันนี้เลขทะเบียน เก้า กด เก้าสองสองหก นะคะ เก้าสองสองหก ถัดขึ้นมานะคะ เป็นในส่วนของกระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกันนะ โลโก้ตรงกลางนิสสันสลักด้วยตัวโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะ ได้เป็นสีดำแบบนี้ไว้ใช้สีดำเวลาขับเคลือบเงานะคะ หรือว่าเคลือบแก้วออกมาบอกเลยว่าสวยมากนะ คันนี้ลูกค้าได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ จากตัวนิสสันจากโรงงานเลยนะ น็อตสี่รูร้อย ยางที่ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางกู๊ดเยียร์ ช่วงล่างตัวโช้คนะคะ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะ เปลี่ยนสีมานะคะ ตัวตัวโช้คเนี่ยน่าจะเปลี่ยนสีมา แต่ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีสนิมนะ คันนี้ไม่ได้จอดจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องยังเดิมๆแน่นๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้ แล้วก็ มีไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวซ่อนมาตรงกระจกแบบนี้ด้วย คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความหนาฟิล์มน่าจะสักประมาณ หกสิบสี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่บานนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ คันนี้ได้เป็นโครเมียมทั้งอัน แล้วก็ติดกันรอยมาให้ด้วยนะคะ เวลาสาวๆเนาะ เปิดรถเหมือนโนเล็กอย่างเงี้ย มีเล็บยาว เปิดรถก็จะได้ไม่มีรอยขีดข่วนของตัวรถนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังกันบ้างสำหรับคันนี้ นี่ ในส่วนของด้านหลังติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อย แล้วก็นี่ตัวโลโก้นิสสันสลักเป็นตัวโครเมียมอยู่ตรงนี้เลยนะ กระจก ตัวไฟนะคะ ตัวดวงไฟเป็น แอล อี ดี นะ โคมเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมกับไฟเบรกทับทิมติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกัน นี่ สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในคันนี้กัน เราดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยจะคุมโทนสีดำแต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาอาจจะชอบสีแดงเนาะเขาก็เลยตกแต่งเป็นตัวสีแดงมาเป็นตัวหนังนะคะ เปลี่ยนหนังตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะ ตรงแถวบานประตูแล้วก็เปลี่ยนเบาะนะ เปลี่ยนเบาะให้เป็นสีแดงคุมมาเฉยๆนะคะ เปลี่ยนเบาะคุมมาเฉยๆ ตัวเซ็นทรัลล็อกนะคะ ด้านขวามือแบบนี้มือเปิดเป็นโครเมียมมาเลยทั้งอันนะ แต่โครงสร้างยังโครงสร้างเดิมอยู่นะ โครงสร้างเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมเจ้าของเนี่ยมีการเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัว หนังต่างๆนะคะ นี่โครงสร้างเดิม หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ดำเดิมมาแต่กำเนิดไม่ได้กลับสีแน่นอนนะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกัน เรียงกันแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ตัวเบาะที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่เจ้าของเดิมเขามีการคุมมานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีตัดแถบแดงนะคะ ปูพรมกระดุมสีดำแถบแดงมาด้วยนะคะ แล้วก็ระบบพวก กระจกปรับพับไฟฟ้ากันถนนลงถนนลื่นเนี่ยมีให้ปกติเลยฟังก์ชันครบถ้วนค่ะคันนี้นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์ก็ นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย คอนโซลนะคะเป็นสีดำแล้วก็ตัวแอร์นะ แอร์ของเขาก็จะเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะคะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะแอร์แบบออโต้นะ ลักษณะของตัวแอร์เขาก็จะเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยได้หน้าจอไปเรียบร้อย มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีกล้องทงกล้องถอยดูหน้าจอได้นะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวดูในส่วนของเบาะนั่งแถวหลัง เนื่องจากคันนี้นะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ ตัวแฮชแบ็กก็จะปรับพับเบาะลงมาได้เลยนะ ตามลักษณะการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ ในส่วนของการเก็บสัมภาระหรือมีของนะคะ ก็สามารถพับปรับเบาะลงไปได้ มันก็จะกลายเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลย พ่อค้าแม่ขายจะชอบใช้รถแฮชแบ็กกัน เพราะอะไร เพราะหนึ่งสามารถใช้ขนของได้ ขนอุปกรณ์อุปกรณ์การขายของได้นะคะ และถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานก็ปรับพับเบาะขึ้นมานะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์เลยนะ แล้วก็นี่เขาปู เขาปูพรมเป็นในส่วนของ ตัวหนังนะคะ หนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงพรมกระดุมแบบนี้มาให้ด้วยจากเจ้าของเดิม คุ้มนะคะ ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะ สีดำตัดแดงสวยค่ะลูกค้าค่ะนะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียด มาถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นเครื่องนิสสันนะแบบนี้นะคะฝาโครงฝาครอบก็ยังใหม่อยู่นะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีการตรวจเช็คสภาพนะคะ ตัวโครงตัวเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ในส่วนของเลขคัสซีนะคะ เลขถังเลขเครื่องก็เดิมๆนะคะคานหน้านะไม่มีรอยหมุนนะนี่เป็นสนิมเฉยๆแต่ไม่มีรอยหมุนการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหน้าด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้สวยๆเลยนะ ฝากระโปรงเดิม ฝาหน้าเดิม ฝาหลังเดิมนะคะ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นี่ อยู่แบบนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจอยากที่จะใช้รถอีโก้คาร์ผ่อนสบายนะคะไป เจ็ดพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาท ห้ามพลาดสำหรับคันนี้ Nissan Note ปี สองพันสิบแปด ตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล นะคะ ราคาขายย้ำอีกครั้งนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ มีเครดิตคันนี้จัดยอดได้เต็มเช่นกัน ไม่มีเครดิตออกรถได้นะคะ ติดราชาติดแบ็คลิสต์โทรเข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ทุกปัญหามีทางออก ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็ก และซื้อคันนี้กับหนูเล็กหนูเล็กแถมน้ำมันให้เลยคันนี้ พันห้าร้อย นะแจ้งไปแล้วนะ แถมน้ำมันให้ไปเลย ฟรีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนมูลค่า ห้าพัน บาท ฟรีประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน โอ้โห ลูกค้าค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะอ่ะซื้อกับเซลล์คนอื่นนะไม่รู้ว่าได้อะไรแต่ซื้อกับเซลล์หนูเล็กนะได้จุกๆแบบนี้ไปเลยนะอ่าลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วย สอง ทีจะได้แจ้งเตือนกันนะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ